ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ซึ่งมีความแตกต่างกันตามเวลาและสถานที่ สิ่งแวดล้อมต่างๆล้วนมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ไม่ว่าอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ดังนั้นนักประวัติศาสตร์จึงมีวิธีการนับเวลาโดยการแบ่งเวลาเป็นวัน เดือน ปี ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นอกจากนี้ยังมีการแบ่งช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ร่วมกันเป็นยุคสมัย เช่น ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ และยังรวมไปถึงการแบ่งเวลาแบบยุคของการแบ่งตามราชธานี เช่น สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา และสมัยธนบุรี เป็นต้น ในการศึกษาประวัติศาสตร์นอกจากเกี่ยวข้องกับเวลาและยุคสมัยแล้ว การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาค้นคว้าย่อมมีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะจะช่วยให้เกิดความเข้าใจและสามารถศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ซึ่งต้องอาศัยหลักฐานข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ และยังรวมไปถึงการวิเคราะห์เหตุผลและข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ เวลามีความสำคัญต่อการศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ การกำหนดช่วงเวลาช่วยให้นักประวัติศาสตร์และผู้ที่มีความสนใจสามารถศึกษาและทำความเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยใด เมื่อใด ยุคใด และสิ้นสุดลงเมื่อใด ซึ่งเมื่อนำมารวมกับการวิเคราะห์หลักฐานและข้อมูล รวมทั้งข้อเท็จจริงต่างๆแล้ว จะช่วยให้เราเข้าถึงและเข้าใจเรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีตที่มีความสอดคล้องกับเวลาและสภาพแวดล้อมในช่วงนั้นได้อย่างถูกต้อง ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเวลาในประวัติศาสตร์ ศักราชหมายถึง ปีที่ตั้งขึ้นตามเหตุการณ์ วัดหมายถึง ปี ศก หมายถึง ยุคสมัย ปี วิธีนับปี ทศวรรษหมายถึง ช่วงเวลาในระยะสิบปี ศตวรรษหมายถึง ช่วงเวลาในระยะหนึ่งร้อยปี สหัสวรรษหมายถึง ช่วงเวลาในระยะหนึ่งพันปี ปีนักษัตรหมายถึง การนับปีที่กำหนด สิบสอง ปีเป็นหนึ่งรอบ โดยใช้สัตว์ต่างๆ สิบสอง ชนิดเป็นตัวแทนของแต่ละปี คือปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีมะแม ปีวอก ปีระกา ปีจอ และปีกุล การนับเวลามีสองแบบ หนึ่ง นับตามปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์ที่โลกโคจรรอบ เรียกว่านับทางสุริยคติ เป็นการนับแบบสากลในปัจจุบัน และการนับตามดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก เรียกว่านับทางจันทรคติ เป็นการนับเวลาแบบโบราณของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันยังมีใช้บ้างในทางพระพุทธศาสนาและโหราศาสตร์ สอง นับตามการกำเนิดของศาสนาที่สำคัญ พุทธศักราช พศ การนับศักราชของศาสนาพุทธ คริสต์ศักราช คศ การนับศักราชของศาสนาคริสต์ ฮิจเราะห์ศักราช ฮศ การนับศักราชของศาสนาอิสลาม และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเวลาในประวัติศาสตร์ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยจากคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ